คน
ผู้ใหญ่คนไหนฮือ
นี่ครับ
คนนี้แหละครับ คนงามของเขานี่แหละคนงามของเขานี่แหละ
อยู่เดียวกับโอเองนี่แหละ
แยกกันไม่ออกเลยไหนกำปั่นไหนผู้ใหญ่
ก็ลุยน้ำมาแต่นี่ขาย หนาพี่น้องบ้านนี้ทุกคน
ต้องขอขอบคุณครับผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านวังม่วงแห่งนี้ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดเอากล่องมา
กำปั่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยว่าเลย
มันไม่ได้ยินเสียงมันไม่ได้ยินถึง วันนี้ KCTV
ห้างทอง
รวมกับชมรมมี31แล้วก็ ห้างทองลุยุหวดกรุงเทพ แล้วก็ห้างทองของคุณยุพา
ปลาพริกขี้หนู
พระพริกิหนูซึ่งได้รวมกันสลับปัจจัยสื่อ
สวายเรียง
ผาอีโป ก็เห็นว่าพี่น้องบ้านเรานี่บ้านวังม่วงใช่ไหมผู้ใหญ่
ครับวังม่วงครับ
บ้านวังม่วงนี่น้ำท่วมมาหลายวันแล้วแล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอก นานๆทีถึงจะมี หน่วยงาน เอกชนเข้ามา ที่เขามาเขาคือเขาแจกจำพวกถุงยังชีพ แต่ยังไม่มีใครแจกเสื้อผ้าพวกเราก็เลยเจตนาดีเห็นว่าพอหมดนาน้ำเราจะเขาหนาหนาว พอหนาวแล้วก็โทรศัพท์มาพอดี เอาทีนี้คุณกระเป๋าโชคชัยจะได้ทำพิธีมอบ มีผ้
จ้าเดี๋ยวกำลังมอบของอยู่จ้า
าห่มกันหนาว130 ผืน130 ผืนแล้วก็มีเสื้อผ้า80 ชุด มอบให้พี่น้องตำบลวังม่วง
บ้านวังม่วง
บ้านวังม่วงเอาขอผู้ใหญ่พูดนิดนึง
แล้วก็มีน้ำมียา
ครับ ก็ผมนายทองอยู่ไหวพริบนะครับผู้ใหญ่บ้านวังม่วงหมู่ที่3ตำบลทันประสาทอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองเนี่ยครับขอพูดภาษาไทยเนาะ
มีน้ำแล้วก็มียาด้วย
จ้าพูดโคราชนี่แหละ
ขอต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กำปั่นผมและทีมงานครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติครูบาอาจารย์ที่นำชื่อเสียงให้ในจังหวัดนครศรีมาโด่งดังพอสมควรแต่ทุกทีไปจ้างมาครับที่นี่ไม่ได้จ้างท่านเอาของมาให้เลยก็เป็นแต่แปลกใจและก็เป็นน่าภูมิใจอย่างมากเลยชาวบ้านผม
ถ้าจ้างก็ราคาแสนนู่นเลย
ครับ <laughs> จ้างท่านอะไรท่านก็ไม่มาเพราะไม่มีเวลาว่างวันนี้โชคดีเห็นตัวเป็นๆเห็นตัวจริงๆยังได้ของมอบอีกขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับอีกอย่างหนึ่งครับบ้านผมอยู่ไกลนิดนึง ที่เขามาแจกไอ้ที่เขาประกาศข่าวกันโครมโครมคือรอถนนรอทางใหญ่บ้านผมเห็นน้ำเลยเขาก็ถอยคืน
อืม อืม
ครับรอทางราชการช่วยเหลือข้าราชการก็ช่วยเหลือบ้างแต่ก็ตามมีตามเกิดผมก็ไม่กล้าไปขอกันไหนไม่กล้าลองเรียนดอกแค่ขอลองทุกข์ว่าก็เดือดร้อนถูกตัดน้ำตัดไฟห้องน้ำห้องส้วมไม่ต้องพูดถึง
นั่นนะ เนี่ยเรื่องจริง
ครับทีนี้นั้นวันนี้ ได้ถุงยางชีพเรียยังได้ผ้าห่มได้โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ในหมู่บ้านเรายังต้องการอะไรอีกบ้างผู้ใหญ่ลอง
ยังต้องการนี่ตอนนี้ถุงดำครับถุงดำ
ถุงดำ
ถุงขยะ
ถุงขาวไม่เอาเลย
ถุงขยะ ถุงขาวก็ดีครับแต่ถุงขาวมันจะแพง
ผู้ใหญ่ชอบของดำ
ถุงดำ ก็ยาบางส่วนนี่ครับยานี่ ตั้งแต่น้ำท่วมมานี่ผมเมื่อวานนี่ผมขอทางสาธารณสุขไป ขอหมอไม่ คือไม่ใช่โรงเรียนนะครับผมว่า อนามัยแต่ละแคนน่ะไม่ให้ความสำคัญเลย
อืม
น้ำกัดตีนกัดเท้าบ้านยังเหลือกัดตีนเนาะ
จ้า
น้ำคันกินตีน
แค่ยาคนละตลับนี่ก็ขอเถอะครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอเถอะนี่หน่วยงานไหนหน่วยงานไหนรู้หน่วยงานไหนทราบก็ช่วยเหลือผมเถอะ
วันนี้ก็ได้ยามาให้อยู่หลายโหลอยู่
ครับขอบคุณอีกครั้งครับครับ
ใช่
แล้ว